ติดฟันไหมเนี่ย
นะ เอาออกมาแล้วเอาออกมาแล้ว
ดึงออกมาเลย เอา ฟันออกมา
เอาออกมา จะไม่เหยิน
เควียงใส่หน้า
เหลือตรงไหนวะ
เควียงใส่หน้าเรา
แล้วเราทำไงอี
แค่นี้ ยิ้มยิ้มยิ้มไม่เห็น36ซี่เลย
32ไม่เหรอพี่
หรอจะดีเหรอ
ทางนี้ไม่ได้มีเยอะกว่าเหรอ
แค่ฟันเล่มใหญ่เฉยเห็นไหมเมื่อวานอ่ะไม่ได้ใส่อ่ะฟันเล็กเลย
ไม่เห็น
ใช่ถูกต้อง
ใช่ใช่เมื่อวานไม่มีไอ้นี้เลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าหนูจัดเสร็จหนูก็ฟันเล็ก
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ
อย่านิดเดียวนิดเดียวนิด
5 เดือน
อีก5 เดือน
เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนแล้ว
ทำไมของเนทเดียวกว่าของไบร์ทตั้งเจ็ด
วันนี้เปลี่ยนอันสุดท้ายต้องไปหาหมอ
อืม
โหแปลของไบร์ทใหญ่กว่า
หนูดีใจมากพอถึงวันครบที่ต้องเปลี่ยนฟันอ่ะหนูมีความสุขมากเลยนะ มันต้องเปลี่ยนตอนคืนใช่ไหมเนี่ยหนูกลับไปหนูดีใจแล้วเนี่ยหนูจะได้เปลี่ยนฟันแล้ว แล้วเวลาความรู้สึกเวลาใส่ฟันนะ
มัน
มันบีบตัวเนี่ยหนูดีใจมาก
เพราะฟันหนูเข้าฟันหนูเข้าฟันหนูเข้า
มันรู้สึกมัน เข้า
เออ
จะพูดอะไรผิดปะวะฟันหนูเข้า
มันรู้สึกเหมือน
ฟันเข้า
เอ้าก็ถูกแล้วไง
ไม่ผิด
ใช่แบบ
ทำไมทำเสียเซลล์
มันขยับเข้ามาแบบมันแบบมันเรียงสวยกว่าเดิมเวลาใส่อันใหม่ก็จะยิ้มดูเออฟันค่อยๆเข้าแล้วอะไรเงี้ย
แล้วพอทำฟันเสร็จดัดฟันเสร็จแล้วจะไปโมอะไรต่อ
อืม
ในลองยิ้มแบบที่พี่นิกบอกเลย
ลืมแล้วอ่ะ
ทำเล็กให้ใหญ่
ยังไงนะพี่บอล
ทำสูงอะไร
ยากยากพี่ว่านั้น
ไอ้ยะ ทันไหม
ทำไม่เป็นอ่ะ
จังหวะเขาขอมือใช่ไหม
ใส่อันนี้แล้วยิ้มไม่สวย
งั้นทำหน้าบึ้ง
ก็
ยิ้มยิ้มครึ่งฟันอย่ายิ้มทั้งหมดฟัน
ค่อยๆเออ
อย่ายิ้มทั้งหมดฟันนะยิ้มครึ่งฟันไม่ใช่อีกนิดนึง
ยิ้มยิ้มแบบ ไม่ใช่ เออเออประมาณเนี้ย
เอาเห็นแต่ฟันล่างได้ไหม
ไม่ต้องอะไร
ให้เห็นแต่ฟันบน
ผ่อนถ่ายไม่ได้เลยไม่เอาเขาไม่ถ่ายถ่ายก็ลงไม่ได้ลูกนี้
โอ้ย
ลง
ดูดีดูดีกว่าเดิมเยอะ
ดูก่อน
เห็นแต่ฟันบนนะลูก นิดนิด
ไม่ใช่
สองซี่หน้าได้ไหมสองซี่หน้า
เอามา
เอา
ยิ้ม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอามา
เนสบอกเนสด้วย
เออประมาณนั้น
เออนี้แหละแค่นี้พอ
ไม่ชินเลยอ่ะไม่ถนัดเลยอ่ะ
แค่มัดจุกก็เป็นต่อแล้วชั่วโมงเนี้ย
เออ
เดี๋ยวเตรียมถักเปียเลยนะ
เออค่ะ
ไม่ใช่ละ
อมยิ้มเหมือนมีคนจ้องมองแล้วแอบมองชอบหนูอยู่อ่ะ
อืมอมยิ้มแล้วมีอันนี้อ่ะ
ไม่มีอะไม่เคยเจอ
ไม่มี
ไม่มี
มีอันนี้แบบมีแก้ม
เหมือนอยู่คนเดียวแล้วรู้ว่ามีคนแอบมองเยอะอะ
ไม่มี
เอ๊ะ เอ๊ะ ต้องมีเสียงในหัวไอ้ครูก็สอนมาต้องมีเสียงในหัว
ต้องเอ๊ะด้วย มันมีในหัวไม่ใช่หนูเอ๊ะออกมาข้างนอก
เอ๊ะอะไรกันวะ เอ๊ะใครมองวะ ยาวอ่อนไปละ ว่าจริง ในห้องหนาวมากเมื่อกี้ หิมะตกเลยหนูต้องเอาฮูดมา
อืม
ใส่เลย
ใส่หุ้น
รังแคใครวะ
เห็นไหมล่ะคือรังแคเห็นไหม
รังแคใครไม่รู้ ร่วง
ใส่ดิ ใส่เลยตอนนี้ก็หนาวไหมอ่ะใส่วูท
ฮะ อุ้ย ใส่ไม่ได้
หัวสูง
หัวสูง
เป็นคนหัวสูง
คนหัวสูง
เป็นคนหัวสูง เอาออกเถอะ
เพราะว่ามันอันนี้มัน
ไม่สวย
ได้ทันนะวะ
เล็ก
เออรัดคอไป
เอาไม่ได้ตั้งใจดูเลยจื
ถ่ายบอสติงเหรอคะ ไม่ ถ่ายเอง ถ่ายบอสติงทุกวันเลย เฮ้ยแค่ดีบ้างนะคะ
นะ
เอาแล้วไง
เก็บโทรศัพท์
นอนหลับตา
สวยกว่า
คิดว่าสวย
สวยกว่า โอ๊ย ไม่ถนัดเลยอ่ะ
เอาที่ถนัดดิไหนดิ
เฮ้ย
นั่น
ก็นี่ไงถนัดอ่ะ
เออนั่นแหละ
ดูดิอะไรกันเลอะ
สวยงาม สวยงามเรียบร้อยไม่ถนัด
เนี่ยถนัดมาก
เราจะใส่เลย
ไปฝั่งนู้นก็มาได้ อ๋อติ่งถ่ายคลิป
สีไม่สวยเท่าเมื่อวานเลย
จริงป่ะใช้ของพี่มาอัพมาใหม่ 7.1
ฮะ
7.1แล้วเหรอ
หนูไม่ได้อัพเสร็จเลยนะ
ตัด
มาแล้วเหรอไหม
ทำไมทำไมผมพี่เร็วจังเลย
กดแล้วระเบิดไหม
7.01ไง
ล้ำไปไหมอะพี่บอล
ของพี่ 7.1 7.1 01 01อ่ะ
ภาพนี้มีของชี
7.7ไหม
นะ
7.7 จังหวัด
จังหวัดที่77
เมืองกาญ
ลอสแอนเจลิสเว้ย
เหรอ
ไม่เคยดูหนังใช่ไหม
เอา
เมื่อส่งมาด้วยนะแบบเนี้ยคอยใบไม่เยอะ
อย่างเงี้ย
เยอะอะไรอ่ะ
รูปพี่บอลไป เวลาโทรศัพท์กูถ่ายปุ๊บมันต้องมีรูปหลังเทศ
เนทเดินใกล้มาเดินเนทเดินเข้ามาพี่หน่อยดิ
ต้องซูมไม่ได้เหรอ
ไม่พี่อยากได้แบบนี้นะ
หน้าอ้วนๆอีกแก หนูไม่เคยได้รูปสวยสักทีเลย
นี่ก็ดี
พี่
กลั่นแกล้งหนูหนูรู้ว่าถ่ายได้รูปสวยตั้งเยอะทีลงรูปไปอะแหม
ช่วยถอยกลับไป
โอ้ย
หันหน้าตรงพี่เขาดิ
ทีรูปหนูอะบาน
หันทางกล้องพี่มากล้องไม่สวย
อารมณ์
วันนั้นไม่เห็นยังไงหน้าใบบานออกเตียงหน้าเล็ก
ไม่เห็นหนูไม่เห็นบานสักรูปเลยไปอะ
บานทุกรูปไอ้ใบอะไม่ถ่ายก็บานอยู่
Photoshop
ไม่เคยผมด้วยเหรอ
เออ
ตรงนี้ที่อีเมลไปบอก Photoshop แล้วให้มันพัฒนาระบบขึ้นมาหน่อย ให้เหลาหน้าได้อะไรเงี้ย
ใบเขาบานไม่รู้โรยนะ
หนักกว่าหนูอีกค่ะ Photoshop หนูยังเล่นไม่เป็นเลยตอนนี้
อืม
ก็อย่าเล่นเลย
หนูเล่นไปแต่ Photo สูงของ360องศา เล่นไปแค่เนี้ย แค่นี้แหละ วันนั้นก็ไม่ทันที่รายการเราอัปเดตอะ
อืม
ที่น้องเอื้อยเล่นอะ แอปบีบหน้า
อืม
ก็โหลดไม่ทันจดชื่อไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้องหน้าบานต่อไปแล้วกัน
ไม่ร้องไห้ทำไม
ฮะ
แข่งไงแข่งทวิตเตอร์
อ๋อมันมีแอปอีกอันนึงที่มันทำหน้าเรียวได้ที่ใช้
ทวิตเตอร์
อันนั้นน่ะที่
บิวตี้อ่ะ
เขาที่รายการมอเมาส์โฆษณาวันนั้นน่ะนี่จดไม่ทันเลย
อ้าว
มันมีย้อนหลังดูได้ลูก
rerun rerun
เอาให้หน่อยหน่อยดิ
วันไหนนะ
นี่จำไม่ได้แล้ววันไหน
วัน
แอป
แล้วพี่ยาได้ไหม
แอปไปนั่งก็ได้
ถ่ายรูปต่อเหมือนเดิม
มีมอมเมาล่าสุดเหรอ
ไม่ใช่นานแล้ว
ไม่มันมีคลิปทุกอันอะของ
เออ
มันเดี๋ยวไปดูให้ แต่ต้องดูวัน
ไม่บีบหรอกเดี๋ยวคนมาด่า
อืม
เนี่ย
ไม่พอบีบแล้วอย่างอื่นมันบีบไปด้วยไง
เนี่ย
เดี๋ยว
เอวอะไร
คนว่าเดี๋ยวคนว่าเสาบ้านเบี้ยว
มันภาพมันเบี้ยว เออภาพมันเบี้ยวกลายเป็นเน็ต
เหมือนใครนะเหมือนน้องคนนั้นอะอะไรนะน้องเอื้อย
กลายเป็นเน็ตเบี้ยวไป
น้องเอื้อยเสาบ้านเบี้ยว
เดี๋ยวสไปซี่ไปลงอีก
เน็ตโลกเบี้ยว เน็ตเพดานเบี้ยวอะไร
ปากแหว่งกระดานโห
พี่การซ้ำสอง
บอยขอซูมมันไม่ละเอียดเลยนะใช่
จะบีบให้หน้าเป็นอย่างเงี้ย
เบื่ออย่างเงี้ย
แล้วขยายตาออกอะไรเงี้ย
ลองวัดดิลองวัดกับไบร์ทดูดิแล้วตัวเองจะรู้เลย
ทำไมอ่ะ
หน้าเล็ก
โอ้ยทำไมต้องวัดกับไว้ไม่น่าวัดเลยนะไว้เนี่ย
เอาก็ไบร์ทบอกเขาหน้าใหญ่หน้าบานใช่ไหม
ไม่อันนั้นอย่าไปเที่ยวกับผู้ชายสิต้องเที่ยวกับผู้หญิงด้วยกัน
อะไร
ไม่ต้องใช้คำว่าอย่าไปเทียบกับไว้
ตรงนี้เต็งใหญ่กว่าใคร เออ
ก็
เออ
เพราะไว้
เอาตรงนี้เต็งใหญ่กว่าใครใหญ่กว่าใครเออ
เออ เออเออเออ
ไปเที่ยวพี่ก้องก็ได้
เอาตรงนี้เต็งใหญ่กว่าใคร
เออ
กล้อง
พูดดีๆนะ <laughs> ไม่ใช่อย่าใครพูดดีๆนะนั่นแหละ
ผู้หญิงด้วยกัน ผู้หญิงด้วยกันเนี่ย
กล้องไหน
เที่ยวกับพี่ก้องก็พี่เคก็ได้
กล้องไหน กล้องไหน
เอา
พี่บอล
กล้องเพื่อนเราไง
กล้องเมิร์ฟเหรอ
เออ
เมา
เออมาเอา
เมา
เราแฟนคลับรายการมอเมา
ก็เลยเมาเลยสิ
อืม
ว่า
ว่าเห็นแขกรับเชิญตกใจแทบตาย
พี่จีนอ่ะเหรอ
อืม
ลงรถมาหืม
อืม
ใครหรอ
ทำผมสีเดียวกับตัวรถเลย
เหรอพี่แกทำสีผมนั่นเหรอเออทำสีรถนั่นเหรอ
ก็ผมสีทองรถก็สีทอง
เหรอ
บอลทอง
เนทจะทำบ้างไหม
บอลทอง
แต่พี่แกอ่ะนิสัยดีมากเลยนะ
อืม
ใจดีมากหนูเห็นหน้าในรูปอะหนูแบบ กลัวว่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะแบบเขาไม่ใช่ผู้หญิงด้วย
ยาก
แล้วเขาก็แบบเป็นกระเทยใช่ไหมแบบ ก็แบบกลัวโดน อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วพี่แกน่ารักมาก
ไม่หรอก
ไม่จริง
อืม
friendly แบบ friendly จริงๆ
เป็นรี่แปลว่าอะไรเพื่อน
รูปเนี้ยสวยสุดแล้วเอาลงด้วย
เอาเอา เอา
นี่
friendly แปลว่า
เพื่อนไอรี่เพื่อนไอรี่
เพื่อนลี่
เพื่อนรี่
เพื่อนลี่โหลอะไรเงี้ย อะไรเนี่ย
ของหนักไหม
กระเป๋าไง
นี่เขาเตรียมพร้อมมาเองนะเนี่ย
อืม
โอ๊ย
ก็มันไม่เอาไว้ในรถเมื่อกี้เอาออกก็
อืม
ทำไมเมื่อกี้ไม่เอาไว้ในรถ
รู้แล้วล่ะ
โหนี่
ปรับสายก่อน
สายแค่นี้นี่พี่สะพายได้แค่ไหลนะคล้องหัวไม่ได้เลย
เอามาทำอะไรผิดอะต้องปรับ
โอเค
หนูชอบปรับสายกระเป๋ามากเลย ใครจะปรับมาบอกนะ
อืม
เพื่อ
หนูรับทำอาชีพปรับสายกระเป๋า
เคยเห็นรุ่นที่ปรับยากๆอ่ะ
ช่างละออกจากวงการ
มันปรับยากนะบางรุ่นอ่ะ
หนูขยันปรับมากไอ้พวกกระเป๋าแบบกระเป๋าเป้แบบ
บาง ไม่มี
ของมัธยมอ่ะ หนูเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
พี่บี
ให้หนูปรับให้ไหม
ก็พอดีของเขาอยู่
พอดีเนาะ
พี่บี ปรับไหม
หนูชอบแบบห้อยตูดอ่ะ
วันนี้ก็ห้อยสุดแล้วนะ
ไฟตึก
อันนี้อย่างเงี้ยแหละแล้วจะเดิน
มัน นั่นดึงขึ้นมาไม่ได้แล้วดึงขึ้นมาชนหัวเลย
นี่สุดแล้วเนี่ย
อุ้ยของหนูมัธยมห้อยกว่านี้อีกแต่มันก็จะ
เอ้ยได้เว้ย
เออแต่แบบอย่างนั้นน่ารักนะแบบ
ใช่ใช่
ห้อยๆอ่ะ
ใช่เราจะโดนสูงเราจะเด้งอ่ะตลกดี
เออ มันมีหาง
น้องมัธยมทำเยอะ
อืม
มีหาง
ใช่ใช่ใช่
อยู่ตอนอยู่ในบ้านที่เดิน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่น่า เดินอะไรนะ
จริง
เอ๊ะแต่ถ้าเราเปลี่ยนกลับมา จะได้มี
อ่ะจริงๆ
ทำไมไม่มาข้างหน้า
อ๋อปรับขึ้นมาสูงๆเนี่ยเหรอ
เออมันจะได้
จ้า
อันนิ่งๆลูก
เออ
นิ่งไป
อ๋อ
นิ่งยืนตัวตรงไง
เข้าใจยากเลย
น่าจะมีนะ
อะไร อ่ะ
โหนี่ท่าเด็กเชียงใหม่นี่หว่าเมื่อกี้
กูไม่ชินใช่ไหม
เป็นนางพญางูขาวอะ
ตกลงเพลงภาษางูร้องไง
จ๋า
เพลงภาษางูที่ซ้อมร้องไง
โอ้ มันผิดเหรอ
แล้วหลอดโวลเดอมอร์จะมา นี่
สักอันอะ
ไหนไหนน้องโชว์น้องน้องโชว์
เนทพาเซล
พาเซล
น้องโชว์
พาเซล
เนทพาเซลรู้จักไหมภาษาพาเซล
รู้จักแต่
แฮร์รี่พอตเตอร์
ภาษาของ
ไม่เคยดูแฮร์รี่เหรอ
บาดามด
เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
อ๋อ อันไหนนะ
พาเซลคือบ้านนี่ไง
แฮร์รี่พอเถอะอ่ะ
บ้านวัสลีนไม่ใช่วัสลีน
ซิลิลีน
สลิลีน
สลัด รสลินทาปาก
วัสลีน
พาเซลเมาส์เหรอ ไม่ได้พาเซลเมาส์
พาเซเมาคืออะไร
ภาษาพาเซล
ภาษา
ภาษางู
งู
ภาษางู
อ๋อ
น่ารัก
งูไง
ภาษางูเหรอ
เคยดูป่ะแฮร์รี่พอเถอะ
อะไรอ่ะ
ดู แต่หนูแบบ
ไม่ใส่ใจ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
จำอะไรได้ก็หนูหินนะ
หนูรู้แต่
หนูเห็น
เป็นหนังใช่ไหมไม่ได้อ่านหนังสือใช่ป่ะ
หนูหิน
แม่นอยู่เลย
หนูหิน
ดูนี่
หนูหินอินเตอร์ฉบับ
น้องมิว
ก็มีทางเยอะ
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
น้องมิว
การ์ตูนการ์ตูน
กับอะไรนะ
น้องมิว
อะไรอะไรดอกไม้นะ
อ๋อ อ๋อใช่คุณมิ้วคุณส้มโอเหรอ
สาวดอกไม้อะ
กับงาเลย
เออสาวดอกไม้
สาวดอกไม้อะไรพี่ไผ่
อืม
โอ้ย ในกับพี่วิวอะแข่งกันสะสมหนังสือ หนูหินกับสาวดอกไม้
เออ
ตอนแรกพี่วิวได้เยอะกว่านะได้200กว่านี่ทะลุไปเยอะกว่าพี่วิว
ทำไมต้องแข่งอ่ะ
แล้วจะได้อะไรไหม
ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยมันเป็นงานอดิเรกแบบเวลาในคือทุกหนังสือของหนูหินอ่ะมันจะมีหน้าเขาคือคุณอ้ออ่ะคุณอ้ออ่ะพี่อ้ออ่ะเขาจะวาดสวยๆใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วเราเนก็จะจัดการประกวดเอง ส่งเข้าประกวดอ่ะ
จัดยังไง อืม
คือวางแล้วก็เป็นกรรมการ
ประกวดกันสองคนเออ
ว่าไหนสวยสุด
ใครสวยสุดหน้าแล้วก็คัดมารอบละ15คนอะไรเงี้ยก็เรียงหนังสือ15คนแล้วนี่ก็ดูอีกเข้ารอบ5คนอะไรเงี้ย ประกวดแต่ละครั้งไม่เห็นได้ซ้ำกันสักคน แต่หนังสือก็เท่าเดิมนะหนังสือหน้าเดิมหมดเลย นี่คือความสุขของ
อีวิวเล่นด้วยปะ
ไม่
หนูเล่นคนเดียว
หนูเล่นคนเดียว
เล่นคนเดียว
อ๋อ
พี่วิวไม่เคยเล่นกับหนู
พี่วิวไม่เคยอินขนาดนี้
มันสวยจริงมันสวย
วิวมีโลกส่วนตัว
ไปไหน
ฮะ
ใช่ไหมมีโลกส่วนตัว
ไม่นะ
จริงเหรอ
ตอนเด็กๆพูดคนเดียวไหม
ใคร
หน้ากระจก
เน็ตเหรอใช่
พี่ก็เป็น
เนาะ
อืม
ใครก็เป็นแบบ
จินตนาการ
ไม่เป็น
เอา
นี่น่ะ
เป็น พี่ชายถามว่าน้องเป็นบ้าหรือเปล่าถามแม่
เป็นชอบแบบพูดแล้วกระจกแสดงละคร
อืม
เล่นคนเดียวไงไม่มีพี่มีน้องเป็นผู้หญิง
ใช่
มีแต่พี่เป็นผู้ชาย
ไม่มีญาติพี่น้อง
พี่บอลแล้วพี่บอลอยู่ไหนอะ
ภาพหันข้างนี่โอเคนะ
อยู่ฝั่งนู้น
ต่อ
ที่มีที่จอดที่เข้าไป
ไม่รู้ชัดเปล่า
จอดที่นี่ทุกครั้ง
ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวเลยอะ
ที่นั่นตลอด
<laughs> โดดเด่นมาก
กี่โมงแล้วอะคะ
3 ทุ่มกว่า
สามทุ่ม 15
3 ทุ่ม จะ20
ไปไหนต่อดิ
กลับบ้าน รู้ว่าดูตารางผิดหรือว่าเลิก2 ทุ่มจะไปออกกำลังกายซะหน่อยไม่ทันแล้ว
พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้หนูพักไง
ไม่ได้ออกที่ ตัว
อยู่ตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่ามัน
ก็ถ้าจะตกใจอะไรเนี่ย
ปิดเหรอ
ดึกไปแล้วไม่ดึกหนูว่าหนูดึกไปแล้วเพราะว่า
เกิดอะไร
นอนไม่หลับอีกอ่ะออกกำลังกายตลอด
ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วอะดรีนาลี
หนูออกกำลังกายตอนกลางวันอ่ะตอนเช้าเช้า
ไม่ถ้ามันดึกมาก ร่างกายมัน
อ๋อไม่หลับไปเที่ยวผับเต้นกลับมาไม่เคยหลับเลย
คือถ้าหนูออกกำลังกายตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะยังไม่นอน
กลับมาตี 2ไม่เคยหลับหลับเช้าตลอดมาเต้นมาเอง
ว่ายน้ำไหม
เต้นยังไงอ่ะ
ตีระวังรถเลย
ต้องไปดูต้องไปดู
จะไม่เคยพี่บอลเต้นใช่ไหม
ในคอนเทนต์ที่ยังเต้นแอบอยู่หลังเสาเลย
เต้นน่ารักเจอเลย
อ๋อคอนนี้พวกเราสามคนมีกระโดดไปด้วย
นี่ที่เต้นอ่ะเนี่ยพี่ชอบนะเนี่ยเข้าคุยอะไรเงี้ย ชนแก้วด้วยตลอดเลยเย้ฮอตสุดอ่ะ
เอีย
ไม่เย้ไม่ธรรมดา
น่ารักน่ารัก
ไม่เคยเห็นโดเรมอนมาเมืองไทยมั้ง
จะไปเป็นมัสคอตใช่ไหมโอลิมปิก
เปิดกระเป๋า
อืม
เปิดกระเป๋าหน้าท้อง
ไม่ต้องพี่ต้องกระเป๋าพี่ต้องแพงหน้าหยิบได้หมดอะมีหมดทุกอย่าง
มีให้ได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้เอาอะไรอ่ะ
อยากได้ไหม เอาสเกิร์ตรถนะ
พ่อไม่เอา อะไรนะ
เกิด
เดี๋ยวรอพ่อกลับปุ๊บเอา
อย่าว่าพ่อ อย่าว่าพ่อกลับมาอีกทีนึงแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ใช่พี่วางแผน
เสียงว่าเป็น
พี่วางแผนไว้แล้วเดี๋ยวพ่อกลับปุ๊บพี่เอาสเกิร์ตมาใส่พอพ่อมาพี่ถอดสเกิร์ตกลับ
ชั่วคราว
เออพ่อไม่ชอบ
มันจะไม่หลุดกลางทางเหรอ
เอาใจยากเลยชอบพ่อไม่ชอบก็เดี๋ยวใส่
ถามไม่เสีย
รู้นะ
พ่อเสียไหมไปเดย์ไลท์เดี๋ยวสั่งเอาเผื่อนะเอาป่ะเดย์ไลท์
รถพิเศษด้วยนะ
บัตรเห็นไบค์คุยเรื่องไฟแล้วเดี๋ยวพี่ใส่เนสเป็นยานอวกาศเลย
เอาคันไหน ไปโลก
อ๋อ
ไฟลก
วันนั้นถามไบค์เสียค่าไฟเดือนเท่าไหร่นะไฟเยอะมาก
ชอบใจ
น้ำมันเปลืองไม่น่า
เอาไปเสียค่าไฟเท่าไหร่ไฟเยอะมาก
นินทา ไม่ใช่คนขี้นินทา แต่ลกจริงๆละเล่นละเล่น
ทุกอย่างอยู่ในคลิปหมดแล้วลูก
เปิดไฟหน้ารถ
เอ
คือไม่ได้ปิดเลยใช่ไหม
ไม่ปิดโชว์
ไม่ปิด
เปลืองเกิน
นางบอกนางโชว์
เดี๋ยวให้หนูมีบ้าง
มีอยู่แล้ว
หนูจะเอาหนูขอเสาอากาศนะ ไปชี้ขึ้นอย่างนี้นะ กลางคันรถอะวิ่งไปก็แตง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 
เอาแบบปล่อย smoke ได้ไหมห้างรถปล่อย smoke แบบบนเวทีไหม
ยังไงอะ
เอาไหม
อยากให้แบบในนั้นอะในแข่งรถอะแบบจอดแล้วแบบ ยืดยืดยืด
ไฮดรอลิกอะ
ไฮดรอลิก เอาเลยหนูจะจอดเทียบกับไว้เลย อย่างเงี้ย
ไอ้ ไม่รถเตี้ยเลยวะ
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น เฮ้ยแซวเล่นนะ
ผู้ใหญ่อยู่ในฟิล์ม
ไม่ปรากฏที่เน็ตบอกว่าเน็ตอยากได้ปุ๊บไบร์ทไปทำก่อนเลย
ไม่แต่พวกนี้มันเป็นรีโมทนะอยู่เรายืนข้างนอกนะรถเต้นได้เลยนะ
แล้วมันทำได้ยังไงอ่ะ
มันเป็นไฮดรอลิกมันเป็นไฮดรอลิกแบบ
ดูลิก
แล้วไฮดรอลิกอะไรจะติดใต้รถได้อ่ะ
เอา
ไม่มันใส่แทนโช้คเลย
ใส่ในโชว์
ไม่มันใส่แทนโช้คเลยแล้วมันยืด
โชว์
เอา
กด
เฉย
หน่อยสิแพงไหม
ตูดได้
แพงเราว่า
ไอ้แพงอะแพงแต่ว่ามันนั่งไม่สบายไง
ๆอืม
หรอมันเป็นยังไงอ่ะ
นั่งแล้วเหมือนมึงขี่เกวียนอะเคยขี่เกวียนไหม
โยงเกง
กระดึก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 อะ
ไม่เอาหรอก
เคยปะ เคยปะ
รถซิ่งรถแต่ง
ไปขับเกวียน
แต่ของเอารีโมทไปยืนข้างนอกได้นะรถเต้นเองได้เลย
โอ้นั่นแหละได้เห็นในรถอะไรแบบพอเพลงปุ๊บตึง
อ๋อที่เขาโชว์รถอะเหรอ
ใช่มันเป็นรีโมทเอามายืนข้างนอกกดให้รถเด้ง
อ๋อ
เออนั่นแหละเท่ดี
ก็เวลาเขาไปแข่งรถกันใช่ไหมก็มาอวดกัน
มันก็มีโชว์
แล้วก็มี
ใช่
ใช่แต่หนูไม่มีโอกาสทำอย่างนั้นเลยไม่ใช่
สาวๆอะไรอย่างงี้
ที่เขาไม่ทำที่เขาต้องมาทำข้างนอกเพราะอะไรรู้ป่ะเขาทำข้างในไม่ได้ไส้เลื่อน
หรอ พี่บอล เรื่องแพงอ่ะ
เมา
จริง
เมา
ไม่ทำไม่ได้
ๆนะ
เฮ้ย
ฮะ
แรงกว่า มาแรงแซงทางโค้ง
เพลงนี้โชว์ร้องอีกทีนึง
จำคีย์ไม่ได้แล้วอ่ะ
เด็ดเด็ด เด็ดเด็ด
ไม่เอา
เพราะออกเมื่อกี้เพราะ
ต้องมารอลุ้น
งูขาวเหรอ
มาก
ต้องมารอลุ้น ไม่เพลงเพราะจริงๆเมื่อกี้หนูซ้อมไปแล้วอีกเพลงหนึ่ง
อืม เดี๋ยวพี่ไปดูละครเวทีไบค์ได้นะ
ดูได้ดูเลยเพราะว่าของทูอุดหนุนเลย
ไม่มาวันที่ 15ใช่ไหม
พี่ซื้อทุกรอบเลย
ของหนูล่ะ
ไม่ได้ซื้อรอบเดียว
ของหนูวันนั้นมีบัตรรูดแล้วมันติดไว้ข้างหน้าผาก
พี่บอล
มาโถเอ้ยพี่อะดูอยู่แล้วแต่มองไม่เห็นพี่หรอก
เห็นตัวขนาดนี้
อย่าเอาน้ำลายกระเด็นใส่
เจอแล้ว
พี่บอลเป็นไงล่ะ
อะไร
น่ารักขนาดนี้ต้องเห็นอยู่
พี่บอลเคลียร์เอง
เฮ้ยแต่เห็นเคยเห็นประตูทางเข้าเขาป่ะประตูทางเข้าเขาอะ
แล้ว ทำไมหรอ
ที่เข้าไม่ได้พี่ต้องแข่ง
เออใช่
จริงเหรอพี่บอลจริงเหรอ
เฮ้ยจริงๆเปิดบานเดียวมันเปิดบานเดียว
มันเป็นรอย
เปิดบันเดียว
ผมก็ไม่เข้าใจมึงเปิดบานเดียวทำไมวะผมก็ต้องเข้าอย่างเงี้ย
รอยต่อ เล็กเล็ก
ไม่เข้าใจเลย
อันนี้มันทำอะไรเนี่ย
ศูนย์โตโยต้าครับ ศูนย์โตโยต้า
ไม่เป็นศูนย์
โชว์รูมโชว์
โชว์รูมรถละไอยโชว์รูม
โชว์รูมโตโยต้า
เขาจะทิ้งไว้ทำไมอะรถเขาก็เอารถกลับบ้านกันหมดเลย
รถอ่ะ
มันอยู่ใต้กำแพงศูนย์ห้อยอยู่
อ๋อมันมีกระจกกั้นหนูนึกว่าแบบโล่งโจ้งเลยอ่ะ
ไหนไม่ใช่ตรงนี้มันโซนศูนย์บริการ
เราลงจึง